Hello everyone, streaming the PUBG game. I come from Thailand. Thank you so much. Let's go. Let's go. Let's go. บุญยังโอ้ Let's go. Let's go. ปักหมุดด้วย อยู่ตรงไหน โอ้ ตรงนี้ ไปกัน ไป วิ่ง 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 วิ่ง
Help!
วิ่ง หลบก่อน หลบก่อน
Help!
โอ้โห ยังจะรู้อีกว่าเราอยู่ตรงนี้ โอ้ So good. เราเล่นไปกี่ตาแล้ว สามตาหรือสองตา เราจะเล่นได้อีกแค่ตาสุดท้ายหรืออีกตาหนึ่งเท่านั้น ถ้าเราชนะเราก็จะ ตอนนี้เราสตรีมไปแล้ว 42 นาทีนะ เผลอแป๊บเดียวไวมาก ผมมองหารถก่อนดี เผื่อมีรถในการ โอ้ มีคนขี่รถไปแล้ว ข้างหน้า ข้างหน้า ผมไม่น่ารอดนะ ใช่ มันขี่ไปแล้ว ถึงอีเวนต์แล้ว อุ้ย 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 ใครยิงอยู่กลางอากาศ อยู่กลางอากาศ ช่วยด้วย อุ๊ย โชคดีที่วิ่งเข้าบ้านทัน มันสุดยอดมากเลย ผมรอดแล้ว เกือบตายแล้วเชียว ตกลงมารอด เฮ้ย มันลงมาแล้ว ช่วยด้วย มันจะเข้ามาแล้ว มันจะเข้ามาแล้ว ช่วยด้วย มันจะเข้ามาแล้ว มันก็อยู่ในบ้านนี่แหละ มา เข้ามาเลย ได้ มันจะลงมาแล้ว เจอมันหรือยัง มันอยู่ไหน
Marked a location.
ถึง ที่ จะมา สวย ดูด้วย
Marked a location.
ตัวคุณเมฆคุยเย่เข้าไปแล้วไปเราไปบ้านหลังใหญ่กัน ด้วยนะ สะพาน หลังตัวไปแล้ว แล้วเราจะขี่รถไปตามมา ตามของอยู่ บนก็ของเยอะเลยทีเดียวนะ ก็มีนะ
Let's go!
มีคนบอกว่า let's go แล้วมา ไปกัน มาขึ้นรถแล้ว รถอยู่นี่
Help! Marked a location.
เออ
Help!
โอ้โหแม่นลูกพี่ช่วยด้วย แม่นมาก ไม่รู้มันมาได้ไง
Please recall me. Got it.
Help! Don't give up. Your teammates can still recall you.
นี่ไงสลิงผมไม่ได้สลิงแล้ว อ๋อเบอร์สี่
Please recall me.
แป๊บนึงครับผม มันไม่มีรถเลยตอนนี้ โอ้ข้างหน้า เดี๋ยวไปแถวยาร์ดนะครับ
เอาเสียงครูเมฆเหรอหรือเสียงเพื่อนเบอร์สี่
เบอร์สี่
อ้าว work เลยเพื่อนคนไทย อุ้ยมีคนขี่รถมา
รถมา จัมโบ้เลย
โอ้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 
โทษทีครับ
เรียบร้อย